มี Case Study ประจำวันโอ เราย่อๆดีกว่าฟังแล้วเฉา บิดาหนูมารดาหนูเป็นโรคสมองฝ่อ
อ๋อ
บิดาสมองฝ่อ ถูกเจาะคอปีกว่าใช้เครื่องช่วยหายใจนอนอยู่บนเตียงตลอด4 ปี
อ๋อ
จึงเสียชีวิต มารดาหนูก็เป็นโรคสมองฝ่อ นอนป่วยอยู่บนเตียงตลอด4 ปีอีกเหมือนกัน
โอ้
โอ้ อะไรจะขนาดนั้น
อ๋อ
แล้วก็ ลูกๆของท่าน6 คนไม่ได้ปลองดองสามัคคีกันเลย แบ่งกันเป็น2 กลุ่มฟ้องร้องกันเองขอเป็นผู้จัดการมรดก
อ๋อ
ทั้งที่พ่อแม่ยังป่วยอยู่
อ๋อ
จึงกระทั่งศาลตัดสินไปบางคดีให้พ่อแม่เป็นบุคคลไร้ความสามารถ
อ๋อ
แล้วก็จะมีอีกหลายคดีที่ยังไม่ตัดสิน
ครับ
ตอนแม่เสียก็ ลูกๆเต้าๆบางคนก็ไม่ให้จัดการศพ
ครับ
เขาว่างั้นนะ
ครับ
ตอนพ่อเสียชีวิตก็ทะเลาะกันไม่ยอมให้จัดการศพพ่อ
อ๋อ
ทิ้งไว้20 วัน
อ๋อ
แล้วก็ขัดแย้งกันไม่รักกันเหมือนครอบครัวอื่น คุณแม่เสียก็ไม่ยอมให้จัดการศพพี่น้องก็ไม่ยอมจัดการศพ พี่ชายบอก ศพตัวปลอมไม่ใช่ตัวจริง
อ๋อ
ต้องชำแหละพิสูจน์ศพมารดาหา DNA กัน
อ๋อ
ทำไมมารดาจึงถูกลูกชายสั่งให้ชำแหละศพแบบนี้
อ๋อ
ทำกรรมอะไรมาเอาแล้วสิ
อ๋อ
ทำกรรมอะไรมา
ครับ
ก็ต้องไปฝันในฝันกัน
ครับ
ฝันในฝันฝันในฝันฝันในฝันโอ้ กรรมเก่าก็มีกรรมปัจจุบันก็มี
อ๋อ
เอาพูดกรรมในอดีตดีกว่า กรรมปัจจุบันอย่าไปพูดเลย
ครับ
เดี๋ยวไม่สบายใจ ก็ เคยเป็นลูกเศรษฐีนะในอดีต
ครับ
แล้วก็ทำมาค้าขาย เวลาขายของเนี่ยเป็นคน ตอนนั้นนี่ งกอะ
ครับ
ไม่รู้พูดงี้จะหงุดหงิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คืออยากได้เยอะ
อ๋อ
ๆกดราคา แล้วก็ สารพัดอะ
ครับ
ที่จะให้ได้ทรัพย์มา แล้วก็ รับจำนองจำนำอะไรต่างๆก็ กดราคา แล้วก็เรียกดอกแพงๆถ้าพูดกัน
อ๋อ
ใช้ภาษาที่พอเข้าใจก็เรียกว่า หน้าเลือด
ครับ
อย่าโกรธนะลุงนะมันจำเป็นต้องพูดมันเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่มันเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
แล้วก็ บิดามารดายังไม่ทันตายกรรมเหมือนกันเลย
โอ้
เหมือนกันเลยเนี่ย ก็ไม่ให้ทำศพแล้วก็ทะเลาะกัน
อ๋อ
ทำคล้ายๆปัจจุบันเนี่ย
ครับ
แล้วก็พ่อกับแม่ก็เป็นสามีภรรยากันในชาติในอดีตนั่นแหละ
อ๋อ
เป็นอย่างเงี้ย
ครับ
คือมีความโลภเป็นเจ้าเรือน ได้ไงมาก็เอา เรื่องธรรมะธรรมะอะไรก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องรู้ราวเท่าไหร่ ทำอย่างนี้เรื่อยมา
ครับ
เพราะฉะนั้นกรรมนี้ก็เลยดึงดูดให้ลูกที่มีกรรมคล้ายๆกันนี่แหละมาเกิด
อ๋อ
แต่บางช่วงที่จิตใจที่ ดีหน่อยก็ได้ลูกดีมาเกิด
ครับ
คือลูกที่ส่งเรื่องราวมานี่แหละ
อ๋อ
เนี่ยเป็นกรรมประเภท ตนีงกหน้าเลือด อะไรพวกนี้ นี่มันยากจริงเวลาจะพูดเนี่ย ถ้าอยู่เฉยๆเขาก็ไม่โกรธหลวงพ่อเนาะ แต่ถ้าพูดไปเดี๋ยวเขาก็จะหงุดหงิดเนี่ย มันจะเอาไงดีกันเนี่ย
ไม่โกรธครับ ไม่โกรธครับ
คุณหน้าฉันทำไมโกรธ ก็มันเป็นอย่างนี้ไอ้นี่พูดถึงชาติในอดีตนะปัจจุบันไม่พูด
ครับชาติในอดีตครับ
ชาติในอดีตเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็ เวลาตายมันก็หมองเลย แล้วยิ่ง4 ปีไม่ค่อยรู้เรื่องของเราสมองฝ่อ
อ๋อ
ไปกันใหญ่เลย
ครับ
พอตายไปแล้ว ลูกก็สร้างบุญให้ เยอะแยะ แต่ตัวเองก็ทำเสาค้ำฟ้าหนึ่งต้น
อ๋อ
ดังนั้นลูกก็สร้างให้
ครับ
สร้างพระธรรมกาย ประจำตัวก็ให้ สร้างลานธรรม สร้างพระบนโดมแกนกลาง อะไรสารพัดหลังคาสภาเนี่ย
ครับ
แต่ใจพ่อกับแม่นั้นไม่ได้เปิดเลย
อ๋อ
มันก็รู้เรื่องรู้ราวเลย
ครับ
ยังห่วงสมบัติยังห่วงสมบัติอยู่
ครับ
จิตหมองๆอย่างนี้นะ จริงๆแล้วถ้าไม่ได้บุญ ที่ทำเสาค้ำฟ้าหนึ่งต้นที่ทำเองหรือ ที่ลูกทำอุทิศไปให้เนี่ยพยุงเอาไว้นะ อบายนะจ๊ะ
โอ้
ไปอบายทีเดียว
ครับ
ไปโน่นทำไมในมหานรกโน่น
อ๋อ
เพราะว่าเขาเดือดร้อนเยอะทีเดียวนะ
ครับ
ก็เดือดร้อน แล้วก็ ไม่ก็ไปเกิด เป็น จิ้งจกตุ๊กแกหนูเนออะไรเฝ้าสมบัติอะไรนั่นแหละ
อ๋อ ครับ
แต่บุญนี่ยังพยุงอยู่
ครับ
ไปทำให้เขาไม่มีความสุขอะไรต่างๆเวลารับจำนองจำนำหรือ อะไรต่างๆในพูดถึงชาติในอดีตนะ
ครับ
ปัจจุบันไม่พูด
ครับ
มันก็ทำให้ครอบครัวไม่ปรองดองเราเป็นสามัคคี
อ๋อ
ระวังนะลูกนะ
ครับ
เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้มันประเดี๋ยวประดาวเนี่ย
ครับ
เอามันพอดีพอดีเนี่ย
ครับ
ทรัพย์ ให้ได้มาอย่างเย็นๆร้อนๆอย่าไปเอามันร้อน
ครับ
รวยก็ช่วงสั้นไม่กี่สิบปีก็ตายแล้ว
ครับ
แล้วรวยก็รวยชาติเดียว
อ๋อ
และกรรมถึงลูกถึงหลานไปอีกเยอะแยะ
อ๋อ
ถึงตัวเองตายแล้วมันลำบาก
ครับ
ลำบากนะ แล้วลำบากข้ามชาติเลย
อ๋อ
ชาติต่อไปนี่รวยยาก
ครับ
นี่ ถ้าใครทำก็เลิกซะ
ครับ
แต่ใครไม่ทำก็อนุโมทนา เพราะนั้นตอนนี้ลำบาก
ครับ
แต่ยังดี ไม่ไปเกิดในอบายหรือไปเกิด เป็นสัตว์เดรัจฉานที่ หวงสมบัติ หวงสมบัติ
อ๋อ ครับ
แต่ก็ ไปเกิด นั่นแหละอยู่ในบ้านนั่นแหละ
อ๋อ
จะเรียกว่าผีเรือนหรืออะไรเนี่ยเพราะห่วงอยู่ตรงนั้นยังอยู่นั้น
ครับ
แล้วก็ กลุ้มใจเรื่องลูกๆทะเลาะกันแต่ก็ไม่รู้จะทำไงเพราะตัวเป็นกายละเอียด
อ๋อ ครับ
สื่อสารก็ไม่ได้
ครับ
ลำบาก แต่มีบางจังหวะที่พอนึกถึงบุญที่ลูกอุทิศไปให้ได้ก็ ดีขึ้นมาหน่อย
ครับ
เราคงได้ยินคำว่าผีเรือนนะ
ครับ
ถ้าจะพูดให้สบายใจนะก็เอาว่าเป็นภูมิเทวาในระดับ ธรรมดา ที่ไม่ค่อยสบายนะ
ครับ
อย่างนี้รู้สึกจะ สบายใจขึ้นมาหน่อยถ้าจะให้พูดตรงๆมันก็จะเป็นอย่างนั้น
ครับ
เพราะหน้าตานี่มันไม่ได้มีความสุขอะ
อ๋อ
หน้าตาเนี่ย ตายไปตอนไหนนี่ ยังคล้ายๆอย่างนั้นอยู่นะ
ครับ
แต่มันหมองกว่าเดิมเนอะ หมองกว่าตอนเป็นมนุษย์
อ๋อ
นี่ ถ้าเกิดมาเป็นเฉลยไม่ผู้ไม่รู้นี่นะ
ครับ
อันตราย
ครับ
ถ้าไม่ได้ศึกษาเรื่องปรโลกอันตราย ถ้าไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมเนี่ย มันก็ดำเนินชีวิตไม่ถูกเหมือนกัน
ครับ
หรืออะไรคือเป้าหมายของชีวิต ถ้าไม่รู้นี่ มันก็ ดำเนินชีวิตไม่ถูก เหมือนเรือไม่มีหางเสืออย่างนั้น นี่น่าสงสารทีเดียวแหละ
ครับ
ลูกก็ถามว่าไปอบายหรือไม่ ยังไม่ได้ไปอบาย
ครับ
แต่ก็ไม่สบาย
ครับ
ทำบุญอุทิศให้ท่านท่านได้รับหรือไม่ ได้บางช่วง
อ๋อ
นิดๆหน่อยๆเพราะใจเนี่ยยังเห็นลูกทะเลาะกันแล้วมันกลุ้ม
ครับ
แล้วยังห่วงสมบัติห่วงสมบัติมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
ห่วงทั้งที่ เอาไปใช้ก็ไม่ได้
ครับ
แต่ใครไปใช้ก็ห่วง
อ๋อ
ตัวก็เอาไปใช้ไม่ได้งั้นนะ มันอยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ
อีกนานทีเดียว ยาวนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปตระหนี่กันนะจ๊ะ
ครับ
สั่งสมบุญกันให้มันเยอะๆแล้วก็เวลาตายอะไรจะไปผูกพันกับไอ้เรื่องเหล่านี้ทรัพย์เขามีไว้สำหรับสร้างบารมี
ครับ
ไม่ได้สำหรับมีเอาไว้หวงแหนงกหรืออะไรต่างๆพวกนั้น เอาบริจาคทำทานถ้าภพชาติต่อไปจะได้รวย
ครับ
อย่างเย็นๆมีสมบัติเยอะๆตายไปแล้วก็จะได้ไปสู่เทวโลกมีความสุข
ครับ
อยู่ในสุคติ โลกสวรรค์นะจ๊ะ นี่ก็เป็นเรื่องของ Case Study